สวัสดีครับ พบกับพี่โจ้นักวิเคราะห์กลุ่มอสังหานะครับ ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่า เมื่อวานที่ผ่านมาแล้วกันนะครับ เราอาจจะเริ่มเห็น ข่าวเนี่ยนะครับเริ่มออกมาพูดนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เป็นแบบ official มากนัก อาจจะยังไม่ได้พูดทั้งในฝั่งของแบงก์ชาติ
อืม
ทั้งในฝั่งรัฐบาลนะ แต่ว่าอาจจะเป็นพูดในฝั่งของเอกชน อาจจะมีการรวมตัวกันนะครับ เพื่อเพื่ออาจจะเรียกได้ว่าผ่อนคลายหรือว่าปลดล็อกตัวมาตรการ LTV รวมถึงอาจจะขอข้อเรียกร้องไปทางรัฐบาลเรื่องของการกระตุ้นภาคอสังหา
ครับครับ
นะครับอาจจะเป็นเรื่องภาษี อาจจะเป็นเรื่องจดจำนอง หรืออาจจะเป็นเรื่อง LTV ก็ได้นะครับวันนี้เราเลยขออนุญาตทวนนิดนึงก่อนละกันนะ
ครับครับครับ
เพราะว่ารอบนี้เหมือนมีหวัง
เอาจริงเหรอครับพี่หวัง <laughs> ครับ
นะครับต้องใช้คำว่า ต้องใช้คำว่ารอบนี้เหมือนมีหวังนะครับอ่ะพี่โจแตะนิดนึงครับว่าไอ้ LTV เนี่ยเราได้ยินมาปี สอง ปีเนี่ยมันกระทบกลุ่มอสังหาต้องเรียกได้ว่าทำให้ราคาหุ้นหลายตัวเนี่ยปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ
ถูกครับ
เอาจากอาจจะพูดถึงเรื่องของฝั่งราคาด้วย แล้วก็พูดถึงเรื่องของกำไรที่มันหายไปด้วยครับพี่โจ
โอเค ก็ชัดเจนนะครับว่าตั้งแต่หนึ่งเมษายนหกสองเป็นต้นมานะครับยอดขายรวมถึงการรับรู้รายได้ต่างๆของกลุ่มอสังหาเนี่ยปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
หลักๆก็คือจาก LTV
อืม
นะครับแล้วปีนี้มาโดนโควิดอีก
ครับ
ก็เป็นสอง สองเด้งแต่ว่าถ้าเกิดพูดเฉพาะตัว LTV อย่างเดียวนะครับที่ effective ขึ้นมาเนี่ยจริงๆแบงก์ชาติทำดีนะครับ
ครับ
คือเขาต้องการที่จะควบคุมเสถียรภาพทางการเงิน
อืม
นะครับไม่อยากที่จะให้มี เอ็น พี แอล เพิ่มมากขึ้น
ครับ
ไม่อยากที่จะให้ property price เนี่ยมันเพิ่มขึ้นแบบก่อนหน้านี้มันเพิ่มขึ้นแบบโอ้โหไม่ลืมหูลืมตา
อืม ใช่ทั้งคนไทยและคนจีนด้วย
แล้วก็ ใช่แล้วคนไทยก็อาจจะซื้อบ้านไม่ได้นะครับแล้วก็มันมีเรื่องสินเชื่อเงินทอนเรื่องเรื่องความผิดปกติในสินเชื่อเพราะฉะนั้นเขาอยากจะควบคุมตรงนี้ทั้งหมดก็เลยมีการออกตรงนี้ออกมา
เออ ครับ อา ครับ
โดยที่บอกว่าเมื่อก่อนนี้เราเคยมี LTV ที่ ต่ำกว่านี้อีกนะ
ครับ
คือแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้มันเคยเคยอยู่ในอดีตแล้วเราค่อยๆปรับขึ้นมาเรื่อยๆต่างประเทศตอนนี้มันก็ยังคงอยู่ในที่ที่ต่ำกว่านี้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นอะไรที่ที่ดีแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า
อืม ครับ ใช่
มันทำให้ยอดขายรายได้ของ developer หายไปนะครับปีที่แล้วก็ระดับประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
ปีนี้รวมโควิดเข้าไปอีกก็กลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับกระทบเยอะมันกระทบสองกลุ่ม
อืม
หลัก สิ่งที่แบงก์ชาติเขาให้ให้ adopt มาในส่วนของ LTV เนี่ยมันก็คือหนึ่ง
ครับ อืม
เป็นเรื่องของผู้ที่มีรายได้ไม่ได้เยอะมากจะโดนกระทบเยอะ
ครับ อืม
นะครับก็ก็ ก็คือจากเดิมเนี่ยเขาให้สินเชื่อ top up
ครับ
ไม่ได้รวมอยู่ใน LTV
อ๋อ
หมายความว่าแบงก์เนี่ยสามารถปล่อยกู้
ครับ
ได้สูงเกินกว่า LTV เยอะมากเกินกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ
ครับ
อะไรก็ได้ไม่มีจำกัด
อืม
แต่ว่าสถาบันการเงินเหล่านั้นเนี่ยจะต้องมีการตั้งสำรอง
ครับ
เพิ่มมากขึ้นนะฮะอันนี้ก็เลยเป็นเป็นเหตุว่าพอมี LTV ใหม่
อืม
เขาแคปห้ามเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
ก็เลยทำให้คนที่เดิมทีเครดิต ไม่ค่อยดี แต่ว่าผ่อนได้รายเดือนนะถ้าเขากู้ได้แต่เขาก็เลยกู้ไม่ได้
ครับ อืม
มันก็เลยทำให้ยอดของกลุ่มนี้เนี่ยหายไปนี่คือเรื่องที่หนึ่ง
ครับ อา
เรื่องที่สองคือกลุ่มที่เป็นบ้านสัญญาที่สอง สัญญาที่สาม จากเดิมไม่เคยมี
อา ครับ
นะครับ ก็เลยทำให้จากเดิมสมมติเราเงินเดือนเราผ่อนไหวสองที่
เราก็ซื้อลังสอง
อ่าเราซื้อหลังสองได้โดยที่ไม่มี
อืม
แต่ว่าคราวนี้หลังสองเราต้องมีเงินดาวเยอะขึ้น
ครับ
นะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูจากจากรูปนี้ก็คือจะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
กับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นสัญญาที่สอง
ครับ อืม
นะครับหลังจากที่เราผ่อนมาแล้วไม่เกินสามปีหรือเกินสามปี
ครับ
แล้วก็หลังที่สามเป็นต้นไป
อา
ก็จะยิ่งกู้ได้น้อยลงอีก คือเราต้องเก็บเงินเยอะขึ้น
ใช่
เพราะฉะนั้น คนกลุ่มนี้เองซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีบ้านอยู่ในชานเมือง
ครับ
แล้วก็ซื้อคอนโด หรือมีคอนโดอยากจะไปชานเมืองบ้างขยายครอบครัวเนี่ย
อืม
มันก็เลยทำให้มันเกิดขึ้นได้ยากขึ้น ต้องใช้เวลานานขึ้นก็เลยกระทบ
อา นี่คือตอนแรก
อ่านี่ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาตอนแรกคราวนี้เองแบงก์ชาติเขาก็เห็น
ครับ อืม
ว่า developer ประสบความยากลำบาก
อา
กับเกณฑ์ แล้วแบงก์ชาติก็ relax นะครับ
อา
relax ไปแล้วสองรอบ
ครับ
นะครับรอบแรกก็คือเป็นช่วงเดือนสิงหาหกสอง
ครับ
ไม่กี่เดือนนะครับ
อา
ไม่กี่เดือนหลังจากที่เริ่มไปเนี่ยก็มีเสียงเรียกร้องคือ
อืม
developer เขาเรียกร้องมาตลอดทางแหละ เพราะมันทำให้รายได้ยอดขายหายไป
ครับ หายไปเยอะ อา
demand ของบ้านหายไป สิงหาหกสองก็เป็นในเรื่องของ co-borrower
ครับ
ผู้กู้ร่วมที่เดิมทีเดียวเนี่ยถูก
อืม
classify เข้าไปอยู่ในส่วนของสัญญาที่หนึ่งที่สองด้วย
กู้ร่วม
อ่าคราวนี้ ถ้าพอเป็นเกณฑ์ใหม่ที่กับปรับปรุงเนี่ยผู้กู้ร่วมถ้าไม่มีกรรมสิทธิ์อยู่ในบ้านเขาไม่นับ
ครับ อา
เป็นสัญญาที่หนึ่งสัญญาที่สองให้เพราะฉะนั้นเขาก็ยังมีสิทธิ์ไปซื้อบ้านในสัญญาที่หนึ่งโดยที่ได้
อืม ครับ
LTV ที่ค่อนข้างสูงอยู่
ครับ
นะครับกับเรื่องที่สองรอบที่สองก็คือต้นปีนี้
อืม
ยี่สิบ มกราคม หกสามก็จะมีการปรับปรุงใหม่ในเรื่องของการให้ส่วนเพิ่มก็คือสีแดงๆ
อืม อา
ในรูปนี้ก็คือให้ addition loan ก็คือกู้เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งและอื่นๆเพิ่มเติมได้
ครับ
จากเดิมทีเดียวเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในส่วนของ LTV ก็กู้เพิ่มได้ก็เป็นร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปได้เพราะมันมัน
อา ครับ
relax มาเป็นช่วงอยู่แล้วในส่วนของของบ้านเกินกว่าสิบล้านก็มีการให้จาก
อา
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็ไอ้ที่เมื่อกี้เราคุยสัญญาที่สองที่สามปีเนี่ยก็ปรับเป็นสองปี
ครับ อืม เดี๋ยวผมขออนุญาตแตะนิดนึงพี่โจ
ให้แบงก์ชาติเขา relax มาระดับหนึ่ง
คำว่า LTV ผมแตะนิดนึง มันคือ loan to value นะครับ
อืม
ซึ่งสมมติว่า แปดสิบ ไป เก้าสิบ เนี่ย ความหมายคือสมมติคุณซื้อบ้าน หนึ่ง ล้านเนี่ย คุณวางลดลงนะครับ จากคุณวาง
ใช่
สองแสน เนี่ย ก็คือวางแค่แสนเดียวแล้วอีกเก้าแสน
ถูกครับ
เนี่ยไปกู้
ถูกครับ
ซึ่งไอ้การที่มันลดลงมาตรงนี้คือบางทีมันรู้สึกว่า เฮ้ย อยากซื้อเพิ่ม เพราะว่าลงเงินต้นไม่ต้องเยอะ
อ่า ใช่
อ่า นี่คือ LTV คอนเซ็ปต์คร่าวๆ นะครับอ่ะแล้วมันช่วยไหมพี่โจ
ใช่ใช่ครับ
คือเหมือนกับ คือเขาก็ผ่อนให้นิดๆแล้วนะ แต่เหมือนผู้กลางก็ยังไม่พอใจ
จริงๆ ก็ช่วยในระดับหนึ่งแล้ว
อืม
นะครับแต่ว่าตัวเลขอะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถดีขึ้นได้อีก
อ่า
นะครับถ้าเกิดกลับไปใช้ LTV รูปแบบเดิมก่อนวันที่หนึ่งเมษายนหกสองอ่า
อา
สมมุติว่าถ้าเกิด
อ่ะสมมติอันนี้วันนี้คุณแล้วสมมติแล้วนะอ่าสมมตินะสมมติยกเลิกไปหมดเลยแล้วกลับไปใช้แบบเดิมเลย
สมมติสมมติสมมตินะสมมติ กลับไปอยู่อ่ากลับไปใช้ก่อนเนี่ย
อ่า
สิ่งที่มันจะกลับมาคือเมื่อกี้เราคุยกันสองประเด็น
ครับ
ประเด็นบ้านที่ราคาไม่สูงมากที่เขาอาจจะมีกำลังซื้อไม่ได้เยอะไม่อยากไม่สามารถที่จะดาวได้
อ่า ครับ
ใช่ไหมครับแม้ว่าตอนนี้เขาให้เกณฑ์ผ่อนเกินขึ้นไปแล้วนะ
อ่า
แต่ว่ามันก็ยังต้องมีเงินดาวอยู่บางส่วนก็คือห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
สำหรับแนวราบแล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคอนโด
อืม
คราวนี้ถ้าถ้าเป็นคนที่รายได้เขาไม่ได้เยอะจริงๆเขาเช่าบ้านอยู่เขาจะมาซื้อมันจะผ่อนตรงนี้ด้วยดาวตรงนี้ด้วยแล้วก็มาผ่อนจ่ายค่าเช่าด้วยเขาไม่ไหว
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากลับไปเป็นเหมือนเดิมก็จะได้ลูกค้ากลุ่มนี้
อืม
เข้ามาเพิ่ม
อืม
ก็คือว่าฉันไม่ต้องใช้เงินเลยฉันใช้เครดิตของฉันที่มี
อ่า ครับ
ในการที่จะไปซื้อบ้านแล้วก็ค่อยๆผ่อนไปทั้ง developer ก็จะได้ลูกค้ากลุ่มนี้กลับมานะครับซึ่งกลุ่มนี้เองถ้าเกิดจะให้ให้
ครับ ครับ อืม
define คร่าวๆ
ครับ
ก็น่าจะเป็นกลุ่มที่ทำให้ rejection rate ในช่วงปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย
อ่าลดลง
มันมีการปรับเพิ่มขึ้น
อ่า rejection เพิ่มขึ้นอ่า
อ่า rejection มันปรับเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ส่วนเพิ่มตรงนี้สมมุติจากเดิมยี่สิบอันนี้ตัวเลขตุ๊กตานะ
ณตอนนี้ก็ อ่า ครับ
จากเดิม rejection ยี่สิบขึ้นไปเป็นเออสิบเป็นยี่สิบ
อ่า
เอ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ นี่จะกลับมา
อ่า
มันก็จะเหมือนเอ้ยมันมี demand เพิ่มขึ้น
ก็คือ reaction ก็คือค่อยๆที่คน
สิบเปอร์เซ็นต์
cancel น่ะค่อยๆอาจจะค่อยๆลงได้
อ่า จากแบงค์ใช่ถ้าเราคิดว่า
ครับ ถ้า
ถ้าเราคิดว่าไอ้ส่วนเพิ่มตรงนี้มันมาจาก LTV อย่างเดียว
โอ
อัน้นี้นี่มันต้อง assume แบบนี้ไม่งั้นมันไม่เห็นภาพ
ครับ
แต่จริงๆไอ้ตรงนี้มันไม่ได้มาจาก LTV อย่างเดียวมันมาจากเศรษฐกิจด้วย
ใช่ถูก
มันมาจากอะไรหลายๆอย่างผสมกันนะครับ
ครับ
กับอีกเรื่องนึงคือสัญญาที่สอง สาม สี่เนี่ยจากเดิมที่อาจจะได้ยากขึ้นมันก็จะกลับมาได้ง่ายขึ้น
อืม อ๋อ ก็เป็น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 
นะครับ
pattern เลยนะพี่
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะให้ define ในเรื่องตัวเลขให้ให้พอเห็นภาพอันนี้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าอ่า
นะ
ครับ
ในกลุ่มหนึ่งเนี่ยเรามองว่าคนที่เป็นลักษณะที่ที่จะเข้าเกณฑ์จะได้
ครับ
benefit ก็คือเป็นบ้านที่แบบไม่แพงมาก
อ่า
ต่ำกว่าสามล้านลงไป
ก็ศุภาลัยพฤกษา
อ่าคนใช่ถ้าเกิดจะเข้าไปตัวหุ้นเลย
อ่า
ก็จะเป็น แอล พี เอ็น
อ่า
อ่าศุภาลัยพฤกษาเสนาพวกเนี้ยก็จะชัดว่าจะเป็นจะเป็นบ้านที่ราคาไม่ได้สูงมากอยู่ในเป็น
ครับ อ่าสี่ตัว
majority ของพอร์ตของเขา
ครับ
แอล พี เอ็น นี่แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมีแค่บ้านแพงๆอยู่โครงการสองโครงการ
อ่า
นอกนั้นเขาจะแบบล้านสองล้านเขาจะได้เยอะนอกนั้นก็จะอยู่ประมาณ
ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับในอีกอีกสามบริษัทที่ที่เราคุยให้ฟังไป
อืม อืมอ่านี่คือบ้าน
อันนี้เป็นบ้านนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสัญญาที่สองอันนี้ก็จะ define ยิ่งยากขึ้นไปอีกเพราะไอ้ไอ้สัญญาไอ้บ้านต่ำกว่าสามล้านเนี่ยในระบบเนี่ย
อ่า
มีอยู่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราบอกว่า
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันช่วยได้ครึ่งหนึ่งนะครับของของ
อืม
rejection rate ที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับ
อ๋อผมรู้แล้วพี่โจคิดโอเค
มันก็จะทำให้เหมือนกับ กลับมาตรงนี้น่าจะได้สัก แปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คิดคร่าวๆนะครับส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยมันมีประมาณสัก
อืม อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสัญญากู้ที่อยู่ในระบบปัจจุบัน
ครับ อืม ครับ
ถ้าเราบอกโอเคตรงนี้คงไม่ถึงครึ่งอ่ะนะครับที่ที่มีปัญหา
ใช่หลังที่สามอ่ะอืม
อ่าเราอาจจะคิดว่าอ่ะสักหนึ่งในสี่แล้วกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับอืม
ก็จะกลับมาได้อีกประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็รวมกันประมาณสักสิบ
อืม อ
กว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันจะอันืนี้คือแบบโห
มนี่คือต่อปี
ต่อปีก็กึ่ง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 เป็นเป็นเป็น
อืม
best best case หน่อยนะที่มันจะได้มาทั้งหมดตรงนี้
ก็เยอะอยู่นะพี่
จริงๆมันก็ก็ดูเหมือนเหมือนเยอะแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่า
อืมโอเค
และถ้าเกิดมาเทียบอีกอีกมุมหนึ่งก็คือในเรื่องของ rejection rate ที่มันเพิ่มขึ้น
ครับ
จากเดิมเนี่ยโดยเฉลี่ยนะว่ามันอยู่ประมาณ
อืม
สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนก่อน
อืม
LTV มันเพิ่มขึ้นมาเป็น
ครับ
สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นมา
ก็คือสิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่มันจะเพิ่มมันมัน
อ่า
coincident กันประมาณนี้พอดีครับ
ครับ อ๋อ โอเค อันนี้คือในฝั่งของบ้านใช่ไหมพี่แต่สมมติเมื่อกี้เราพูดถึงถ้าสมมติเป็นคอนโดนี่ก็จะเป็นหน้าหุ้นตัวเดียวกันไหมครับ
ใช่ เอ่อถ้าเป็นคอนโดก็จะเป็นหน้าหุ้นที่คล้ายๆกันเพราะว่าถ้าเกิดดูเนี่ยจริงๆ
อืม
แอล พี เอ็น คอนโดหมดเลยนะ
อ่า
เกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแนวราบอยู่อยู่บ้างแต่ว่าพอร์ตอาจจะยังไม่ได้ใหญ่มาก
ครับ อืม
นะครับแล้วราคาก็ก็ก็อยู่แถวๆนี้เหมือนกัน
ครับ
เอ่อเมื่อกี้ที่ดูศุภาลัย พฤกษาอ่าโทษทีเสนาพฤกษานะครับพวกนี้ก็จะ
อืม
blend ค่อนข้างที่จะ mix อาจจะมีเสนาที่คอนโดเยอะด้วยด้วยซ้ำไปครับ
ครับ อืม โอเค นั่นก็คือเป็นภาพรวมนะครับ ซึ่งถ้าถามว่า LTV ซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้เชื่อว่าอาจจะเร็วๆนี้อาจจะมีการพูดคุยกันนะครับแต่ว่าก็อย่าเพิ่ง
อืม
take น้ำหนักไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับ อันนี้เราบอกแล้วนี่คือ assumption นะ เราเนี่ยเปิดให้ดูก่อนนะครับว่าถ้ามันเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเมื่อกี้พี่โจก็พูดออกมาว่า ถ้าสมมติว่าเราจะดูเรื่อง LTV มันก็คงจะไม่ใช่ เอ พี มันก็คงจะไม่ใช่แลนด์เฮาส์กับแสนสิริ เพราะมันอาจจะเป็นแบบโซนบน
ครับ
นะครับ แต่ว่าถ้าเรามาดูเป็นแบบ mid scale ลงมานิดนึงเนี่ยนะครับ ก็หน้าหุ้นคล้ายๆกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ที่ laggard เองจริงๆเนี่ยนะครับ ก็ศุภาลัยเองจริงๆเนี่ยอย่างดูในกราฟสีขาวเนี่ยนะครับ ก็ถือว่า laggard แอล พี เอ็น ด้วยนะ
อืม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 
เออในอย่างวันนี้นะครับที่เราคุยกันเนี่ยตอนนี้ศุภาลัยเนี่ยผมผมผมดึงวันเริ่มต้นก็คือต้นไตรมาสสามนะครับ quarter to date ตอนนี้ก็คือสอง สองเดือนกับอีกสองวัน นะครับตัวศุภาลัยเนี่ยนะครับค่อนข้าง laggard ตัว แอล พี เอ็น อยู่พอสมควรนะครับประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแล้วจริงๆคือ laggard ตัวอื่นๆด้วยนะครับ เอ พี Origin แต่อันเนี้ยคือของเขาดีไง
ครับ
นะครับหมายถึงว่าไตรมาสสอง เอ พี เขาดีไงนะครับแต่ว่าเราก็เลยประเมินว่าถ้าเราจะหาหนึ่ง proxy เนี่ยในการดูเป็นการทยอยสะสมรวมถึงการเก็งกำไรเนี่ยสำหรับเรื่องของ LTV เองเนี่ยก็อาจจะดูเป็นตัวศุภาลัย
อืม
นะครับซึ่งจริงๆมันไม่ใช่แค่เรื่อง LTV นะครับเมื่อวานนี้ผมมีเกริ่นไปให้กับนักลงทุนฟังนิดนึงครับพี่โจเรื่องของตัวศุภาลัยที่พี่โจมีการออก
อ๋อ
paper
ครับ
ให้พี่โจสรุปสั้นๆนิดนึงอีกสักนาทีนึงคร่าวๆได้ไหมครับพี่
ได้ครับก็ครึ่งปีแรกก็เป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีสำหรับเขาเพราะว่าทุกอย่างมันไม่ได้เอื้อ
อืม ครับ
นะครับเปิดโครงการใหม่น้อย backlog คอนโดที่เตรียมไว้สำหรับปีนี้มันจะเข้าครึ่งหลังหมดเพราะฉะนั้นครึ่งปีแรกไม่ได้มีอะไร
อืม ครับ
ที่จะเป็นตัวตัวช่วยเท่าไหร่แล้วก็มีในเรื่องของโควิดที่มันเข้ามาที่มันทำให้สถานการณ์มันมันพลิกไปนิดหน่อยนะครับ
อืม
ด้วยการที่คอนโดน้อย margin ก็น้อยไปด้วยเพราะปกติ margin คอนโดของศุภาลัยจะสูงกว่าแนวราบ
ครับ อืม ครับ
คราวนี้ภาพมันจะเปลี่ยนไปในครึ่งปีหลังเพราะคอนโดสี่โครงการที่มีอยู่ในมือเนี่ยจะแล้วเสร็จหมด
อืม อ่า
นะครับแล้วก็ยอดขายตัวแนวราบที่ดีในเดือนพฤษภามิถุนาเนี่ย มันมีส่วนหนึ่งเลยล่ะที่มันสูงกว่าเฉลี่ยปกติในอดีตที่มันจะรับรู้ข้ามมาคือ backlog สิ้น
ครับ อืม
quarter ปกติศุภาลัยอยู่ประมาณ ห้าพัน ล้าน
ครับ
สำหรับแนวราบสิ้น คิว สอง มี หกพันห้าร้อย
อืม
เพราะเนี้ยมันก็จะมี spill over ของแนวราบเพิ่มขึ้นมา
ครับ
และครึ่งหลังนี่โอ้โหเปิดโครงการใหม่
เต็มๆเลย
มหาศาลคือคือเขาเตรียมแผนไว้เนี่ยนานแล้วนะครับโครงการแนวราบไม่ใช่แบบซื้อที่เปิดได้เลยเหมือนคอนโด
อืม ครับ
ต้องพัฒนามาก่อนสักหนึ่งปีเพราะมันลงล็อกตรงนี้ด้วยพร้อมกันเพราะฉะนั้นเขาจะเปิดครึ่งปีหลังเนี่ยมูลค่าถ้าเทียบกับครึ่งปีแรกเนี่ยสองเท่า
อืม อ๋อ อืม
เพราะฉะนั้นทุกอย่างด้วยฐานที่ต่ำด้วยคอนโดโอนเสร็จมีแนวราบเข้ามา margin จะดีขึ้นด้วยจาก product mix ที่มันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นเราก็เลยประเมินว่ากำไรในครึ่งปีหลังของศุภาลัยเนี่ยน่าจะเป็นสองเท่า
ครับ อืม
ของกำไรในครึ่งปีแรกได้นะครับมีโอกาสเป็นไปได้ขึ้นอยู่กับคอนโดสี่โครงการมันไม่สามารถโอนได้หมดนะครับใน backlog อยู่ที่ว่าเขาโอนได้มากแค่ไหนโอนได้มากกว่าที่เราคาดหรือว่าได้น้อย
อืม ครับ ครับ อืม คือปกติบ้านจะรับรู้เร็วกว่าคอนโด
ใช่
อ่า
แต่คอนโดมันอาจจะแน่นอนกว่าเมื่อถึงช่วงโอนคราวนี้มันจะขึ้นอยู่ไอ้สามกับสี่ไตรมาสเนี่ย
ถูกต้อง อ่า
ไตรมาสสามไตรมาสสี่ใน figure ที่หกเนี่ยนะครับมันจะโยกยังไงคือถ้าเกิด
ครับ
คิว สาม โอนได้เยอะ คิว สี่ อาจจะ drop ลงไป
อืม
ถ้า คิว สี่ โอนได้เยอะ คิว สาม drop ลงไปเนี่ยเพราะถ้าถ้ามันเป็นภาพลักษณะแบบนี้และสามมันโอนได้ดีกว่าที่เราคาดไว้นิดนึงเนี่ยกำไร
ครับ
คิว สาม กับ คิว สี่ จะโตทั้ง year on year และ Q on Q
อ๋อ โอเค
อ่ามันก็จะเป็นภาพที่ดูดูดูเป็นเชิงเป็นบวกเพิ่มขึ้นไปอีกสำหรับตัว
ครับ อืม
ศุภาลัยนะครับเพราะฉะนั้น
โอเค
performance ครึ่งหลังของศุภาลัยก็คือครึ่งแรกเขาเขายอมให้คนอื่นนำไปก่อน
คือครึ่งแรกเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นปีของเป็นช่วงเวลาของ เอ พี
ใช่ใช่
แต่ครึ่งปีหลังน่าจะเป็นช่วงเวลาของศุภาลัย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับและซึ่งและถ้าสมมุติว่าได้ LTV เข้ามาช่วยอีกเนี่ย อันเนี้ยพวกเนี้ยในกลุ่มอสังหาเรายังไม่ได้รวมเลยนะ
ครับ
นะครับ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้แบบส่งผลเยอะ แต่ก็คือให้เป็นดูเป็น sentiment play แล้วกันนะครับก็โอเค
ครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในหุ้นแนะนำของเราสำหรับตัวศุภาลัยนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณทางพี่โจมากครับ